สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดมานวดเท้านะคะ ก็เพื่อการเป็นการผ่อนคลาย เนื่องจากเราทำงานเดินทั้งวันนะคะ มันจะปวดขาปวดทุกส่วนของร่างกายนะคะ ขั้นแรกเขาก็จะให้เราแช่เท้าก่อนนะคะ ในน้ำแช่เท้าก็จะเป็นน้ำอุ่นผสมเกลือ เกลือที่เขาผสมเนี่ยคือเป็นเกลือที่เขาทำมาเองผสมหลายอย่างนะคะ แล้วก็เขาจะขัดเท้าให้เรานะคะทุกคน แล้วก็นวดนะคะทุกคน การนวดเท้าก็เป็น ซึ่งแอดชอบมาก เพราะว่าการนวดเท้าเนี่ยจะเป็นการผ่อนคลาย เขาจะกดหลายจุดใต้ฝ่าเท้า เพราะคนเราเนี่ยจุดต่างๆมันจะไปรวมกันอยู่ที่ฝ่าเท้านะคะ ทุกคน ถ้ามีโอกาสขอให้ทุกคนได้ลองนวดเท้าบ่อยๆนะคะ ซึ่งปกติแอดจะเป็นคนที่ชอบเลิกงาน แอดก็จะมีเกลือสปานะคะ ทุกคนที่สำหรับละลายน้ำแล้วแช่เท้าไว้สักพักเพื่อผ่อนคลายการเมื่อยตัวนะคะ เพราะเราเดินทั้งวันนะคะ การนวดครั้งนี้ดีมากเลย เนื่องจากที่แอดเคยปวดสะโพกนะคะ มันก็จะเป็นการผ่อนคลายที่ดีที่สุดนะคะ ยอมรับเลยว่าหลังจากนวดแล้วไอ้ส่วนที่เราปวดปวดมันก็จะดีขึ้นเยอะนะคะ แอดก็อยากให้คนที่ทำงานยืนเดินนานๆน่ะลองนวดเท้าบ้างนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเขาก็จะกดจุดๆต่างๆนะคะ ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บนิดหน่อยนะคะแต่ทนได้ แอดไม่รู้เขาใช้เหล็กอะไรนะคะจะเป็นเหล็กอุ่นๆกดตามจุดต่างๆ ดีมากเลยทุกคน ก็ถามว่านวดเท้าที่นี่คือเออคนนวดนี่เขาเป็นคนประเทศเบลเยียมนะเขาก็มีวิชาการนวดของแบบยุโรปนะคะ ไม่ได้นวดแผนไทยนะคะ ก็แอดเคยนวดแผนไทยแล้วมันไม่ช่วยมากมาย แต่ว่าไม่ได้คิดนวดแผนไทยก็ดีตรงที่ว่าเราได้คลายเส้น แต่การนวดเท้าอ่ะอันนี้คือเป็นการกดจุดที่ดีมากอะทุกคน ยอมรับเลยว่าผ่อนคลายมากอะทุกคน ก็แอดฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมดูแลคนใกล้ชิดนะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ ร่างกายเราไม่ใช่เครื่องยนต์ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ